สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand ดอท คอม นะครับ พามาชม Resident นะครับ ในที่วิวสวยที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ ชมเห็นวิว Ocean Marina แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับ ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวและหาดส่วนตัวแบบนี้เลยครับผมนะครับ เราอยู่เนี่ยครับเป็นห้องขนาด สอง ห้องนอนครับ เหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่มา สี่ถึงหก ท่านนะครับนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยได้ facility เดียวกับโรงแรม ห้า ดาวเลยครับผม และแถมจุดเด่นนะครับวิวสวยมากนะครับ เพราะเป็นห้องที่ทำเลดี layout ดีมากๆเลย จะเห็นทั้งวิวภูเขาวิวทะเลแบบนี้เลยครับ มีสมาร์ททีวีบริการ มีที่นั่งทานอาหารนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบินพาไปดูเจาะไปทีละห้องเนาะ ห้องแรกนะครับจะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ จะให้เตียงขนาด King Size นะครับ มีทีวี มีโซฟาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นวิวแบบนี้ครับ นอนชมวิวทะเล เห็นวิวทะเลแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำในตัวจะเป็นห้องที่มีอ่างอาบน้ำนะครับ แต่จุดเด่นก็คือวิวครับ ถ้าวิวมองดีๆจะเห็นวิวภูเขาแบบนี้เลยครับ เห็นทะเลนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สองกันครับเดินมาจากห้องนอนห้องที่หนึ่งตรงนี้จะผ่านตรงครัวมีเครื่องซักผ้าให้บริการนะครับ มีเตาไฟฟ้าบริการนะครับ ห้องนี้จะเป็นอยู่ด้านหลังนะครับ มีกระจกแล้วก็มีเตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับ ให้บริการจะเป็นเทควิวด้านหลังเป็นวิวแบบนี้นะครับด้านล่างที่เรามองลงไปข้างล่างจะเป็นพูลวิลล่านะครับ ซึ่งเราก็จะมีบริการให้เลือกอีกเช่นกันครับ มีทั้งแบบ สาม สี่ และ ห้า ห้องนอนครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผมสำหรับห้องอ่าส่วนกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตรงนี้จะเป็นโถงต้อนรับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทะเลหาดกันด้านล่างครับ นี่ครับ เราจะเดินจากตัวตึกนะครับ นี่ครับไปทะเลนะครับ บรรยากาศตอนนี้ยามเย็นน่าร่มรื่นมากครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวดู sunset นะครับ sunset สวยเลยนี่ครับบรรยากาศริมทะเลนะครับ มีกิจกรรมให้ด้วย มีเจ็ตสกี มีอะไรวันนี้ ตรงนี้จะเป็นสระส่วนกลางของห้องหลังนี้ครับ ที่นี่เรามีบริการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแต่ว่าเราไม่สามารถใช้สระของส่วนโรงแรมได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องอ่าส่วนส่วนสระว่ายน้ำที่ค่อนข้างเงียบกว่านะครับ แล้วก็มีบรรยากาศแบบนี้ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับน่าพักมากเลยครับเราไปดูทะเลกันครับนี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ครับมีเรือเจ็ตสกีมานะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand ดอท คอม ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ